สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่ากลับมาร้อนแรงอีกแล้วกับคำประกาศล่าสุดของโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ ได้ยินแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจำเป็นต้องเป็นเจ้าของกรีนแลนด์ เกาะน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปเลย ไม่ใช่แค่การเช่าอีกต่อไป
ใช้คำว่าครอบครองเลยนะคะ ซึ่งคำนี้ในทางการทูตถือว่าแรงมากค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทความข่าวที่สรุปสถานการณ์ไว้อย่างละเอียดเลย เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ขุดให้ลึกไปกว่าแค่พาดหัวข่าว ว่าทำไม ทำไมเรื่องนี้ถึงกลับมาอีกครั้ง
แล้วมันมีความสำคัญอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ถูกต้องครับ อะไรที่มันซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งนั้น แล้วปฏิกิริยาจากเดนมาร์กเจ้าของพื้นที่กับพันธมิตรเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ
เอาล่ะครับ มาเริ่มที่ตรรกะของทรัมป์กันก่อนเลย เขาบอกว่าสัญญาเช่าที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พอแล้ว
อืม
การครอบครองเท่านั้นถึงจะปกป้องดินแดนได้จริง
ค่ะ ประเด็นของเขาคือสัญญาเช่ามันไม่ถาวรใช่ไหมคะ แล้วในมุมมองเรื่องความมั่นคงเนี่ย ความมั่นคงที่แท้จริงต้องมาจากการเป็นเจ้าของเท่านั้น
ๆ เขาใช้คำพูดเลยว่า คุณไม่สามารถปกป้องสัญญาเช่าได้
เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากเลยค่ะ
ชัดเจนมากแล้วเขาก็เสริมด้วยการอ้างว่า ตอนนี้กรีนแลนด์เต็มไปด้วยเรือของรัสเซียกับจีน
อืม ประโยคนี้
แต่ในบทความก็บอกว่าคำกล่าวอ้างนี้มันไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการพูดที่อาจจะเกินจริงไปมาก
ครับ
ในความเป็นจริงอาจจะมีเรือวิจัยหรือเรือประมงของสองประเทศนั้นอยู่บ้างในน่านน้ำสากลแถวนั้น แต่การใช้คำว่าเต็มไปหมดเนี่ย มันคือการสร้างภาพภัยคุกคามขึ้นมาค่ะ
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ข้อเสนอของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ เป็นวาทศิลป์ทางการเมืองที่เอ่อออกแบบมาเพื่อกระตุ้นความรู้สึกเรื่องความมั่นคงแห่งชาติโดยตรง
แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เขาบอกว่า ผมรักคนจีน ผมรักคนรัสเซีย แต่ผมไม่ต้องการให้พวกเขามาเป็นเพื่อนบ้านในกรีนแลนด์ โอ้โห นี่คือการขีดเส้นเลยนะครับ
เป็นการขีดเส้นที่ชัดมากค่ะ ชัดเจนที่สุดเลยนี่คือการมองกรีนแลนด์ผ่านแว่นของสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจหรือ Great Power Competition
อ๋อ
ใช่ค่ะ คือในสายตาของเขาเนี่ยอาร์กติกไม่ใช่พื้นที่รกร้างอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเหมือนกระดานหมากรุกทางยุทธศาสตร์แห่งใหม่
ที่ต้องรีบไปปักธงก่อน
ใช่ค่ะ ต้องเข้าไปปักธงก่อนที่จีนกับรัสเซียจะเข้ามามีอิทธิพลมากกว่านี้ เป็นการประกาศเลยว่าสหรัฐพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคงความเป็นใหญ่ในภูมิภาคนี้ไว้
แล้วคำว่าทุกอย่างเนี่ยแหละครับที่น่ากลัว เพราะในคำพูดของเขาเนี่ยมันมีทางเลือกที่น่าขนลุกอยู่ด้วย
ทางง่ายกับทางยาก
ใช่เลยครับ ทางง่ายคือการซื้อขาย แต่ทางยากนี่แหละที่หลายคนตีความว่า อาจจะหมายถึงการใช้กำลังทหาร
ซึ่งการตีความแบบนั้นมันมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะถ้ามองบริบทที่ทรัมป์เพิ่งอนุมัติปฏิบัติการทางทหารในเวเนซุเอลาไปไม่นาน มันเลยเปลี่ยนคำขู่ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นสถานการณ์ที่เอ่อที่นักการทูตต้องเอาไปคิดต่ออย่างจริงจังแล้ว
แต่ในทางปฏิบัติมันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอครับ การที่สหรัฐจะไปใช้กำลังกับพันธมิตรนาโตอย่างเดนมาร์กเนี่ย
ในทางทฤษฎีคือแทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันจะทำลายหลักการพื้นฐานที่สุดของนาโตเลยคือ Article ห้า
ที่ว่าการโจมตีสมาชิกหนึ่งชาติ
ถือเป็นการโจมตีทุกชาติ
ครับ
แต่คำพูดของทรัมป์มันอันตรายตรงที่ มันทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ถูกนำมาพูดถึงได้ และนั่นคือเหตุผลที่ปฏิกิริยาจากเดนมาร์กกับกรีนแลนด์ถึงออกมาแรงมาก
เขาตอบกลับมาว่ายังไงบ้างครับ
ตอบกลับแบบไม่รักษาน้ำใจเลยค่ะ ทั้งสองรัฐบาลพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า กรีนแลนด์ไม่ใช่สินค้าที่จะนำมาขาย
ชัดเจน
แต่คำเตือนที่เด็ดขาดที่สุดก็คือ ถ้าหากสหรัฐคิดจะใช้ทางยากจริง ๆ นั่นจะหมายถึงจุดจบของพันธมิตรด้านการป้องกันข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก
หรือก็คือนาโต
ใช่ค่ะ นาโต้พูดง่ายๆก็คือถ้าทำจริง ก็แยกทางกันไปเลย นี่คือการเดิมพันที่สูงที่สุดแล้วค่ะ
โอ้โห สูงจนไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่เกาะน้ำแข็งเกาะเดียวจะสำคัญถึงขั้นสั่นคลอนนาโต้ได้เลย มันมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นกันแน่ครับ
มันคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในสายตาเลยค่ะ อย่างแรกสุดเลยคือที่ตั้งของมันบนแผนที่โลก แค่นั้นก็คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างแล้ว
ครับ
กรีนแลนด์ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างอเมริกาเหนือกับยุโรป และเป็นเหมือนผู้เฝ้าประตูสู่มหาสมุทรอาร์กติกเลยค่ะ
ผมเข้าใจว่าสหรัฐเขาก็มีฐานทัพอยู่ที่นั่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ในยุคที่สงครามเย็นมันจบไปนานแล้วเนี่ย ฐานทัพตรงนั้นยังสำคัญขนาดนั้นอยู่อีกเหรอครับ
อาจจะสำคัญกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ ในยุคสงครามเย็นฐานทัพอวกาศพิทัฟิกที่มีทหารอเมริกันประจำการอยู่ร้อยกว่านายเนี่ยทำหน้าที่เป็นสถานีเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า
คอยดูขีปนาวุธจากโซเวียต
ใช่ค่ะ แต่ปัจจุบันภัยคุกคามมันเปลี่ยนไป รัสเซียกำลังพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือไฮเปอร์ซอนิก ซึ่งมันเร็วกว่าเดิมมากทำให้เวลาในการเตือนภัยยิ่งน้อยลงไปอีก
ฐานที่อยู่ใกล้ที่สุดเลยสำคัญที่สุด
ถูกต้องค่ะ แถมรัสเซียยังกลับมาเปิดฐานทัพเก่าๆสมัยโซเวียตในอาร์กติกอีกหลายแห่ง ฐานทัพที่กรีนแลนด์เลยไม่ใช่แค่เครื่องเตือนภัย แต่เป็นเหมือนหูเป็นตาที่คอยจับตาการเคลื่อนไหวทางทหารทั้งหมดในภูมิภาคนี้เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความสำคัญทางทหารมันไม่เคยลดลงเลย แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเรื่องทหารนี่เหมือนเป็นแค่เหตุผลฉากหน้าหรือเปล่า ความรู้สึกผมมันบอกว่าของจริงมันอยู่ลึกลงไป ใต้แผ่นน้ำแข็งนั่น
ฮ่าฮ่าฮ่าความรู้สึกนั้นถูกต้องเลยค่ะ ถ้าการทหารคือเหตุผลในปัจจุบัน ทรัพยากรก็คือเหตุผลแห่งอนาคต
ครับ
และเป็นอนาคตที่ใกล้เข้ามาทุกที กรีนแลนด์คือขุมทรัพย์ที่ยังไม่ถูกแตะต้องเลยก็ว่าได้ ที่นี่มีสิ่งที่เรียกว่าแร่หายาก หรือ rare earths มหาศาล
แร่หายาก
ค่ะ โดยเฉพาะที่โครงการ Kvanefjeld ทางตอนใต้ของเกาะ ซึ่งคาดว่าจะเป็นแหล่งแร่หายากที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นอกประเทศจีน
พอพูดถึงแร่หายาก นี่คือสิ่งที่จีนแทบจะผูกขาดตลาดโลกอยู่เลยนี่ครับ ที่เอาไปทำตั้งแต่สมาร์ทโฟน ยันอาวุธไฮเทค
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือเรื่องความมั่นคงทางเทคโนโลยี
อืม
ลองนึกภาพดูนะคะว่า ถ้าสหรัฐไม่ต้องพึ่งพา supply chain จากจีนสำหรับชิ้นส่วนสำคัญในเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า หรือในระบบ เอ ไอ รุ่นต่อไป มันจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางเทคโนโลยีของโลกไปเลย
โอ้โห
นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำว่า แร่หายากค่ะ มันคือการปลดแอกตัวเองออกจากคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ แล้วนี่ยังไม่นับยูเรเนียมกับแร่เหล็กอีกมหาศาลที่รออยู่นะคะ
แล้วนอกจากแร่ธาตุยังมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ และอาจจะใหญ่กว่าด้วย นั่นคือน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ
ครับ
จากการประเมินของสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐหรือ ยู เอส จี เอส เนี่ย คาดว่าพื้นที่นอกชายฝั่งของกรีนแลนด์ อาจมีปริมาณน้ำมันสำรองที่ยังไม่ถูกค้นพบมากถึง ห้าหมื่น ล้านบาร์เรล
ห้าหมื่น ล้านบาร์เรล
ค่ะ เป็นปริมาณที่มหาศาลมาก แต่ที่ผ่านมามันถูกล็อกไว้ใต้แผ่นน้ำแข็งที่หนา แล้วก็สภาพอากาศที่โหดร้าย
ซึ่งสิ่งที่กำลังจะมาปลดล็อกขุมทรัพย์ทั้งหมดนี้ก็คือ
ภาวะโลกร้อน
ถูกต้องเลยครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คือตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
น้ำแข็งที่ละลายอย่างรวดเร็วไม่ได้สร้างแค่วิกฤตสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่มันกำลังเปิดประตูสู่โอกาสทางเศรษฐกิจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
ทำให้ทรัพยากรพวกนี้เข้าถึงง่ายขึ้น
ใช่ครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มันกำลังจะเปิดเส้นทางเดินเรือใหม่ ที่เรียกว่าเส้นทางทะเลเหนือ หรือ Northern Sea Route
เส้นทางนี้มันสำคัญยังไงครับ
มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการขนส่งของโลกไปเลยครับ เส้นทางนี้จะลัดเลาะไปตามชายฝั่งทางเหนือของรัสเซียทำให้การเดินทางจากเอเชียไปยุโรปสั้นลงมหาศาล
สั้นลงขนาดไหนครับ เกิดขึ้นมา แล้วกรีนแลนด์ก็ตั้งอยู่ตรงปากทางเข้าไฮเวย์เส้นนี้พอดี ใครก็ตามที่คุมพื้นที่แถบนี้ได้ ก็จะกุมความได้เปรียบทั้งทางเศรษฐกิจและการทหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ
พอเห็นภาพแบบนี้แล้วมันเหมือนยุคตื่นทองหรือ Gold Rush เลยนะครับ แต่คราวนี้ทองคำคือแร่หายากกับเส้นทางเดินเรือ แล้วคนขุดก็คือชาติมหาอำนาจ
ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก
แล้วท่ามกลางการแย่งชิงนี้คนกรีนแลนด์เองล่ะครับ เขารู้สึกยังไง เราพูดถึงแต่ทรัมป์กับเดนมาร์ก แต่เจ้าของพื้นที่จริง ๆ เขามองเรื่องนี้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะพวกเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ครับ
ประชากรของกรีนแลนด์มีแค่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คนเองค่ะ พวกเขามีอำนาจปกครองตนเอง แต่ด้านการต่างประเทศกับการทหารยังอยู่ภายใต้เดนมาร์ก
และที่สำคัญคือเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ เศรษฐกิจของเกาะยังต้องพึ่งพาเงินอุดหนุนจากเดนมาร์กปีละหลายร้อยล้านดอลลาร์
หมายความว่าพวกเขาก็ต้องการการลงทุนจากภายนอก เพื่อที่จะยืนบนขาตัวเองให้ได้ในอนาคต
ถูกต้องค่ะ ขบวนการเรียกร้องเอกราชในกรีนแลนด์นั้นแข็งแกร่งมาก แต่พวกเขารู้ดีว่าเอกราชที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจของประเทศเป็นอิสระ
ซึ่งก็คือต้องเปิดรับการลงทุนเพื่อพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ค่ะ แต่คำถามคือจะรับเงินจากใคร ถ้าเปิดรับจากจีนก็อาจถูกมองว่าเป็นการเปิดประตูให้คู่แข่งของนาโต้เข้ามาในสวนหลังบ้าน ถ้าเปิดรับจากสหรัฐ ก็อาจจะต้องแลกกับการสูญเสียอำนาจควบคุมทรัพยากรของตัวเองไป
เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนจริง
ค่ะ พวกเขาอยากเป็นอิสระ แต่ก็ไม่อยากกลายเป็นแค่หมากตัวหนึ่งบนกระดานของมหาอำนาจ
ๆ แล้วท่าทีของพันธมิตรเนโตอื่นๆล่ะครับ อย่างแคนาดาที่อยู่ติดกัน หรือประเทศในยุโรป เขายืนอยู่ข้างไหน
พวกเขายืนอยู่ข้างเดนมาร์กอย่างชัดเจนเลยค่ะ ตามข้อมูลในบทความ ทั้งแคนาดาและประเทศหลักๆ ในยุโรป ต่างก็ออกแถลงการสนับสนุนเดนมาร์กเป็นเสียงเดียวกันเลย
จุดยืนของพวกเขาคืออะไรครับ
ก็คือมีเพียงเดนมาร์กและชาวกรีนแลนด์เท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของดินแดนแห่งนี้
แต่ในใจลึกๆ พวกเขาก็คงเห็นด้วยกับสหรัฐ เรื่องภัยคุกคามจากจีนกับรัสเซียในอาร์กติกใช่ไหมครับ
เห็นด้วยเต็มๆค่ะ ไม่มีใครปฏิเสธว่าความมั่นคงในอาร์กติกเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ
แต่
แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือวิธีการของทรัมป์
อ๋อ
ค่ะ แนวทางของยุโรปกับแคนาดาคือการสร้างความร่วมมือในการดูแลความมั่นคง โดยยึดหลักกฎบัตรสหประชาชาติ แต่แนวทางของทรัมป์คือการบีบบังคับและใช้อำนาจ ซึ่งมันขัดกับหลักการพื้นฐานของความเป็นพันธมิตรตะวันตกเลยค่ะ
เป็นการส่งสารว่าแนวทางแบบทางยากนี่รับไม่ได้
รับไม่ได้โดยสิ้นเชิงค่ะ
จริง ๆ แล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทรัมป์พูดเรื่องนี้นะครับ เขาเคยเสนอซื้อมาแล้วรอบหนึ่งในปี สองพันสิบเก้า
ใช่ค่ะ และมันก็ทำให้เราได้เห็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจย้อนกลับไปด้วย
ครับ
เพราะจริง ๆ แล้วสหรัฐสนใจกรีนแลนด์มานานมากแล้วค่ะ หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก รัฐบาลประธานาธิบดีทรูแมนเคยเสนอขอซื้อกรีนแลนด์จากเดนมาร์กในราคา หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์มาแล้วครั้งหนึ่ง
แปลว่า ความสนใจของสหรัฐมันมีมาตลอด แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือท่าทีและวิธีการ
ถูกต้องเลยค่ะ ความสนใจทางยุทธศาสตร์มีมาตลอด แต่อดีตมันเป็นการเจรจาทางการทูตเงียบๆ
ครับ
แต่สิ่งที่ทรัมป์ทำคือการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นประเด็นสาธารณะที่แข็งกร้าว การหยิบเรื่องนี้กลับมาพูดอีกครั้งพร้อมกับทางเลือกทางยากเนี่ย เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาจะไม่ยอมรับคำว่าไม่ง่าย ๆ อีกต่อไป
แล้วก้าวต่อไปที่เราต้องจับตามองในตอนนี้คืออะไรครับ
ก็คือการเดินทางไปเดนมาร์กของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโกรูบิโอในสัปดาห์หน้าค่ะ
อืม
ทุกสายตาจับจ้องไปที่การหารือครั้งนี้เลยค่ะ เพราะมันจะเป็นตัวชี้วัดทิศทางของเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ว่าสหรัฐจะพยายามใช้ช่องทางการทูตเพื่อหาทางออกที่ประนีประนอม หรือจะยังคงยืนกรานในท่าทีที่แข็งกร้าวต่อไป ซึ่งไม่ว่าจะออกมาแบบไหน ก็จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อความสัมพันธ์ในกลุ่มพันธมิตรตะวันตกแน่นอนค่ะ
เอาละครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ ก็คือความต้องการของทรัมป์ที่อยากจะครอบครองกรีนแลนด์เนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เห็นเยอะเลย
ค่ะ
เบื้องหน้าคือเรื่องความมั่นคง เพื่อสกัดอิทธิพลจีนรัสเซียในอาร์กติก แต่เบื้องหลังที่แท้จริง คือการแข่งขันเพื่อควบคุมขุมทรัพย์ทรัพยากร และเส้นทางการค้าแห่งอนาคต ที่กำลังจะถูกปลดล็อกโดยภาวะโลกร้อน
เป็นสถานการณ์ที่ทุกปัจจัยมาบรรจบกันพอดีเลยค่ะ ทั้งภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และสิ่งแวดล้อม
ซึ่งแนวทางที่แข็งกร้าวนี้ก็กำลังทดสอบความสัมพันธ์กับพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกา อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย
และมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อนะคะ
เชิญเลยครับ
ในอดีต มหาอำนาจเคยทำสงครามเพื่อแย่งชิงเส้นทางสายไหม หรือดินแดนอาณานิคมที่อุดมสมบูรณ์
ครับ
แต่วันนี้เรากำลังเห็นน้ำแข็งขั้วโลกซึ่งเคยเป็นปราการธรรมชาติกำลังละลายหายไป และเปิดทางไปสู่ขุมทรัพย์แห่งใหม่ กรณีของกรีนแลนด์อาจจะเพียงแค่จุดเริ่มต้น สิ่งนี้กำลังบอกใบ้หรือไม่คะว่า การแข่งขันเพื่ออ้างสิทธิ์เหนือดินแดนในภูมิภาคอาร์กติกที่เคยเยือกแข็ง จะกลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ที่ร้อนระอุที่สุดของการเมืองโลกระหว่างมหาอำนาจในศตวรรษนี้
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้อย่างน่าคิดจริง ๆ ครับ และแน่นอนว่ามันคือเรื่องที่เราทุกคนต้องจับตามองกันต่อไปอย่างใกล้ชิด สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ